สวัสดีค่ะ jk มาแนะนำรถยนต์มือสองให้ท่านได้ชมกันเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นแรง support ให้แอดมินนะคะ ในวันนี้นะคะเราพามาชมเป็น Toyota Vios ค่ะ คันนี้เป็นรถบ้านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกท่าน Vios คือรถบ้านนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคา แปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ตัว E เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ภาษีพรบไม่ขาดค่ะ วิทยุจอสัมผัสนะคะ ภายในสวยใช้งานได้ปกตินะคะ เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน ไม่มีชนหนักนะคะ คันนี้ฟิล์มติดมาให้ใหม่ค่ะ มีดิสเบรกสี่ล้อ เอกสารครบค่ะ โดยรวมแล้วพร้อมใช้งานได้เลยนะคะ พร้อมการขับขี่ได้สบายนะคะ ทางใกล้ทางไกลสามารถไปกับท่านได้สบายๆนะคะ แปดหมื่นสองพัน บาท ราคานี้ขายเงินสดค่ะ รถอยู่แถวบางใหญ่นนทบุรีนะคะ สนใจเข้าไปดูรถก่อนตัดสินใจ โทรหาผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนะคะ นัดหมายล่วงหน้ากันด้วยก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะ ทางด้านของช่องเราก็เพียงแนะนำให้ชมกันเท่านั้น เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ